คนร่ำรวยที่โง่เขลา พระเยซูทรงให้แง่คิดเรื่องทรัพย์สมบัติของโลกนี้ในอุปมาเรื่องนี้อย่างเหมาะสม เศรษฐีแก้ปัญหาของเขา เขานึกถึงแต่ตนเองโดยลืมนึกถึงพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ ในการวางแผนเพื่ออนาคตทางโลก เขามิได้วางแผนสำหรับอนาคตสุดท้ายและไม่ได้เตรียมเผชิญกับการถูกตัดสิน เงินทองและทรัพย์สมบัติที่เราสะสมในชีวิตนี้ไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับเราเมื่อเราตายไป เราควรใส่ใจถึงทรัพย์สมบัติฝ่ายจิตวิญญาณ ดังที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า มนุษย์จะได้ประโยชน์ใดในการที่ได้โลกทั้งโลกเป็นกำไร แต่ต้องเสียชีวิต